รู้จักกันไหมเป็นเพื่อนกันป่ะ เป็นเพื่อนกันนะเป็นน้อง
ส่วนกุศล ให้กับพี่กับน้องกับครูบาอาจารย์ที่เสียชีวิตลง
อ๋อ เป็นรู้จักกันไหมเป็นเพื่อนกันป่ะ เป็นเพื่อนกันนะเป็นน้อง
พนมมือลูกพนมมือพนมมือไว้ พนมมือไว้
เอายังไม่หมดเนี่ย สัมมานัสสะ อิเมตกาเลสุขตังอิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาตังอภิวาเท โก สังฆังนะมา มิยัง
ครับ ครับ
จากทำนองครองธรรม เรียกว่าสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ ถ้ามิจฉาทิฏฐินี่มีความเห็นผิดอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ว่าบวชเป็นสามเณรถ้าการบวชเป็นพระเรียกว่าอุปสมบท ส่วนกุศล ให้กับ พี่กับน้อง กับครูบาอาจารย์ ที่เสียชีวิตลงนะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ